คลิปนี้สิพามากินไอศกรีมอ่ารสสังขยามะพร้าวอ่อนจ้า แท่งนี้ยี่สิบห้าบาทเนาะจ้า แบบซื้อไทยๆเนาะสังขยามะพร้าวอ่อนนะ มาลองชิมกันเลยเนาะจ้านี่เขียวอ่อนสวยๆอ่ะตรงเนี้ย หอมกะทิอ่อนๆเนาะจ้าอืมกัดคำแรกแบบอื้อหือ หวานกลมกล่อมนี่ห่อเป็นแบบนี้จ้ะ อุ้ยอร่อยชอบอ่ะ ข้างในแบบว่า เป็นใส่สีเขียวสังขยาจ้ะแล้วก็หอมหอมกะทิหอมสังขยาแบบผสมผสานกันอะ เหมือนกินขนมอ่ะ แล้วก็ มีเนื้อบักพร้าวอ่อนให้เคี้ยวกรุบๆแล้วนะจ๊ะ อือหือ ยี่สิบห้าบาทจ้ะ อร่อยห้ามพลาดไปลองมากินเบิ่งแล้วจ้ะ ชอบ เนื้อเพิ่นกับแบบว่า เคี้ยวง่ายจ้ะ เนื้อไอศครีมนะจ๊ะ อร่อยอ่ะ สีเขียว สวย <laughs> อืม แพ็กเกจสะดุดหนากินจ้ะ อร่อย เว้าคำว่าอร่อยนี่เปลืองมากอะแซ่บอีหลีอ่ะ หวานกำลังดีจ้ะบ่ได้แบบว่า หวานมากแสบคอจ้ะ อืม กินแบบแทบเลียไม้อ่ะ อือหือ แซ่บ แซ่บบอกต่อไปซื้อกินตามเลยได้จ้าเอาไว้พรคลิปหน้าว่าสิพาไปยังอีกเขาจะไว้พรจ้า